ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
เอาละสิครับ ตั้งแต่ตึกถล่มมานี่นะ คนขายของตรงนั้น แรงงานตรงนั้นก็บอกขาดรายได้เลย ใครจะช่วยล่ะ ปรากฏไปขอให้กันจอมพลังช่วยนะ แล้วอุ๊งอิ๊งมีไว้ทำไมเนี่ย <laughs> นายกคุณหนู นายก ตุ้งติ้งมีไว้ทำไม ชาวบ้านมีอะไรก็ตอนนี้ก็ไปขอให้กันช่วยอย่างเดียวเลยนะตอนนี้ นะท่านผู้ชม นะ มีแต่กันนะตอนนี้ที่ช่วย <laughs> นะ รัฐบาลคุณหนูมีไว้ทำไม นะเขาไม่ขอแล้วรัฐบาลอ่ะเขาไม่ขอแล้วหน่วยงานราชการอ่ะ นะครับเนี่ยเต็นท์ติดแอร์นี่ก็ฝีมือใครฝีมือกันใช่ไหม นะตอนนี้ก็มาขอกันพี่กันช่วยด้วยดีขาดแรงนะเนี่ยภาครัฐไม่มีการ เยียวยาไม่มีการช่วยเหลือไม่มีการดูแลอะไรเลย แล้วแรงงานที่เขารอดชีวิตมาได้ตอนนี้ก็คือตกงานนะท่านผู้ชม ตกงานก็ไม่มีงานทำนะ ขวัญหายขวัญหนีดีฟอยตอนนี้รอดชีวิตมาได้เนี่ย ก็ไม่มีใครจ้างด้วย นะครับสงกรานต์ด้วยก็หยุดอีก เอาเข้าไปเอาเข้าให้หนักเลยตอนนี้ หนีกลับบ้านก็ไม่ได้พม่าตอนนี้ก็แผ่นดินไหว ให้ทำไงอ่ะ เยียวยาอะไรเขาอ่ะ หางานให้เขาสิ ใช่ไหมอย่างน้อยก็ไปหางานให้เขาให้ทำให้หน่อยฝากหน่อย นะช่วยฝากหน่อยฝากไปทำที่ไซต์นั้นไซต์นี้หน่อย เนี่ย แล้วคนที่ได้รับผลกระทบบริเวณนั้นเนี่ยตอนนี้โอ้โหไม่ใช่แค่แรงงานนะผู้ชม พ่อค้าแม่ค้าก็ด้วย นะพ่อค้าแม่ค้าก็ ขายไม่ได้ เพราะคนไม่กล้าไปช้อปปิ้งแล้วหลอนกลัว นะครับกลัวผีกรรมกรกลัวอะไรนะ จะดูจากตรงนั้นนะ จะช่วยดูเหลือเยียวยาเขายังไงล่ะตอนนี้ ใช่ไหม จะมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรตั้งศูนย์ ช่วยเหลือตั้งศูนย์แต่ดีนะที่มีเขามีข้าวให้กินฟรีอ่ะไม่รู้ไปขอข้าวเขากินฟรีหรือเปล่า เขามีข้าวโอ้โหขาดสารพัดข้าวเลย <laughs> นะครับ อย่างน้อยก็มีข้าวให้เขากินฟรีอ่ะ ใช่ไหม ก็เป็นของเอกชนทั้งนั้นอ่ะไม่มีรัฐบาลอ่ะ เนี่ยฮะ อุ๊งอิ๊งก็มัวทำอะไรอยู่เล่นน้ำสงกรานต์ มัวแต่เล่นน้ำสงกรานต์อยู่นะไม่รู้จะช่วยยังไง ฉีดน้ำปิ้ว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 กับพ่ออยู่ตอนนี้ก็สงกรานต์หมดแล้วนี่ ก็ เล่นสงกรานต์เสร็จก็มาดูแลประชาชนหน่อยแล้วกัน นะ อย่าโมแต่ไปห่วง คาสิโนคอมเพล็กคาสิโนคอมแพคอะไร นะครับมาแบ่งเบาภาระของพี่กันจอมพลังบ้างนะ <laughs> อุ๊งอิ๊งนะ ไม่เห็นหัวเลย พอมาเยี่ยมก็มาเยี่ยมในเต็นท์กันจอมพลังด้วยนะ โอ้ นะครับเอา ไปเยียวยาเขาหน่อยไปช่วยเขาหน่อยนะทั้งคน แรงงานทั้งแม่ค้าอะไรตรงนั้น ไปดูหน่อย อย่าให้เขาว่าได้สินะเป็นนายกอย่ามาซอฟต์พาวเวอร์อะไรมาก
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ